พรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้บินแปดโมงสิบห้าออกจากบ้านประมาณตีห้าสี่ห้าไม่เกินหกโมงอะออกจากบ้าน แล้วก็ถึงนู่นประมาณสี่โมงเย็น
ไม่แต่อ๋อแต่บ้านมันใกล้นี่
ใช
นั่งรถแป๊บเดียวก็ถึง
่ ใช่ใช่แต่ว่าก็เผื่อเวลาไง แบบว่าโหลดกระโปรงกระเป๋าเช็คอินกว่าจะเดินไปที่
ก็ไปนั่งรอตรงนั้นเออ
gate นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็ไปนั่งรอที่เกตก็ได้นะ
ใช่จ้ะ วันนี้วันที่สามสิบธันวานะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนนี้อยู่สยามกับพี่ฝน ในวันก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นะจ๊ะ เป็นยังไง วันนี้บรรยากาศเป็นยังไง สยาม
คนไม่ได้เยอะนะ
เออ
เออน่าจะออกต่างจังหวัดกันซะเยอะแล้วแหละเพราะป่กติเสาร์อาทิตย์นี้สยามนี่ก็เดินเบียดแล้วนะ
ใช ใช่ พรุ่งนี้ฉันก็หนี ฉันก็จะหนีไปด้วย ฉันก็จะไม่อยู่เมืองไทยแล้ว ฉันจะบิน
เที่ยวเผื่อด้วยนะคุณยังต้องทำงานข้ามปี
สู้ๆนะแม่ สู้ต่อไปเพื่อเงิน
เงินค่ะเงินเท่านั้น
เงินและเงินเท่านั้นจ้ะ อ่ะ มาต่อ
กระแอมดังเฮี้ยมาก
<laughs> ลุกเลิกอะไรก็คือไม่ต้องคีปนะคะ
จะคีบทำไมอีดอก
<coughs> แซลมอนติดคออ่ะ
เดี๋ยวกูเอาตีนเขี่ยให้
<laughs> เฮียว่ะ เป็นไงบรรยากาศ ก็มีความเย็นเย็นหน่อย
เย็นเฮียอะไร อ๋อ กูใส่สเวตเตอร์
<laughs>
กูลืมไป กูลืมไป
เย็นมีความเย็นหน่อย แต่ว่าก็มีความร้อนมากกว่า
เออ
เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างปีนี้ เป็นไง สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาตั้งแต่แบบต้นปีเลย
มีทั้งดีและไม่ดี
เออ ดีเรื่องอะไรบ้าง
ดีเรื่องอะไร ปีนี้กูทำทำตามเป้าที่กูได้แล้ว กูตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วว่า
ตามเป้า อ่า
กูจะไปดูคอนเสิร์ตศิลปินที่กูชอบ กูก็ไปทุกงาน
เออ อ่า
อ่า กูได้เที่ยวไหม เที่ยวบ้าง
อืม
อืม ถามว่าเงินเยอะไหม ปีนี้เงินเยอะ กูได้ซื้อของใช้ ซื้ออะไรให้กูตัวกูเองด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดคือ กูปิดบัตรเครดิตหมดแล้วจ้า
เลิศ ปิดปีนี้เพื่อที่จะเปิดปีหน้านะคะ
กูรอก่อน
เปิด ปิดปีนี้เพื่อที่จะเปิดปีหน้า
เออ กูก็คิดว่างั้นแหละ
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง ไม่เออกูปิดหมดเลย เคลียร์หนี้หมดเลย
เออ ปิดไป
ไม่ใช้บัตรเครดิตเลย
เลิศ <coughs>
อืม
เราคิดว่าอีข้อดีของการมีบัตรเครดิตคืออะไร
คือเมื่อเราฉุกเฉินอะเหมือนเราเจ็บป่วยอะแล้วช่วงที่เราไม่มีเงินเงินสดในมือใช่ป่ะ
เออ เออ
อีบัตรอันเนี้ยมันก็ช่วยเราได้เว้ย
อืม
อืม รักษาพยาบงพยาบาลนู่นนี่นั่น หรือแม้กระทั่งแบบ อ่ะอยู่ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเราพังเสียหายแล้วแบบอยู่ๆมาฉุกเฉินจริงๆเราก็เอามันไปซื้อได้ไง
เออแล้วทำไมถึงปิดอ่ะถ้ารู้ว่ามันมีข้อดี
เออ พอมันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียถูกป่ะมึงเข้าใจป่ะเงินมันรูดปืดรูดปืดอ่ะมันก็ใช้สบายมือโดยที่ไม่ต้องคิดถึงว่าเราจะต้องมาจ่ายนี้ทีหลัง
เออ อ่า
พอมาคิดอีกทีคือวันที่เราต้องจ่ายเงินไง
เออ
อืมไอ้เหี้ยยอดใช้จ่ายมันเยอะแท้วะกลายเป็นว่ากูจ่ายบัตรหมดไปแล้วไม่มีเหลือแดกแล้ว
เอออันนี้คือสิ่งที่เรียนรู้จากการใช้บัตรเครดิตในปี สองพันยี่สิบสาม
อืม
แล้วมีเรื่องอื่นไหมนอกจากแบบว่าอันนี้แหละภารกิจแล้วแบบปิดบัตรได้แล้ว
อืม ก็ งานกูก็เอางานอะมาลงกับที่ตัวเองน้อยลง
เออ
เลิกปกติจะเป็นคนบ้างานแม้กระทั่งเลิกงานหรือวันหยุดอะกูก็ยังคอยจับโทรศัพท์แบบส่องดูอยู่ว่ามีงานอะไรไหมหรือว่ากูต้องคุยต่อประสานงานกับใครไหม
เออ
กูก็คือเปลี่ยนตัวเองใหม่โดยการที่แบบว่าวันหยุดคือวันหยุดไม่แตะโทรศัพท์
เออ
ปิดไลน์ทั้งหมดแล้วก็
อ่า
อ่า แม้กระทั่งเลิกงานแล้วกูก็จะไม่อ่านไลน์เลยใครถามอะไรไม่ตอบค่ะ
อืม อืม
จะได้ไม่ต้องกระวนกระวนกระวายใจเรื่องงาน
ก็คือเวลางานก็คือเวลางานเท่านั้นก็คือ
อืมงานคืองาน
นอกเหนือจากที่ไม่ใช่แบบไม่ใช่เวลางานก็คือจะไม่เอางานมายุ่งเลยกับชีวิตส่วนตัวใช่ไหม
อืม ใช่ถ้าใครมีธุระด่วนหรืองานด่วนก็คือโทรค่ะโทรโทรอย่างเดียว
โทรเท่านั้น
ไปไหนอุ๊ยไปไวโกลบอลนี่ไงกูจะไปซื้อแท่งไฟให้น้อง
อ่ะไป ไปครับแม่
เดี๋ยวดูก่อน
ภารกิจวันนี้คือทำอะไรบ้าง
มีไหม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวถามก่อน
ภารกิจของแม่หนึ่งอย่างวันนี้คืออะไร
ซื้อแท่งไฟให้ฟ้าโทษนะคะมีแท่งไฟ เอ็น ซี ที ไหมคะ ว้าอีฟ้าอดมันจะมีเข้ามาอีกไหมคะ โอเคขอบคุณค่ะ ร้านนี้หมดไปดูร้าน
หมดทำไงอ่ะ
ก็ไอ้ฟ้าอาจจะไม่ได้ดูร้านนี้ก่อน
โอเค วันนี้แม่จะมาตามหาแท่งไฟใช่ไหม
ใช่ต้องซื้อให้น้องอ่ะ
ไปค่ะ ตามหาแท่งไฟในวันสิ้นปีค่ะ
เออเดี๋ยว ใช่เรื่องที่กูต้องมาทำอะไรไหมอุ้ยเมียกระบอก
ร้านนี้เหรอบาสเกต
เออลองดูก่อน
เจอไหม
มีป๊อปมาร์ทด้วย โทษนะคะมีแท่งไฟ เอ็น ซี ที ไหมคะหมด มาเดือนหน้า อีกประมาณกี่วันนะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ อ่าโอเคขอบคุณค่ะ อีฟ้าจบค่ะ
หมดอีกแล้วจ้ะ ของหมด
มึงแป๊บนึงได้ปะ เออปะ มีร้านอื่นอีกไหม
มันมีอีกร้านหนึ่งอะตรงนู้นไง
ตรงนู้นเหรอ
เออ
ที่มันที่มันมีพวก
หัวมุมนู้น
ขายเกาหลีอะนะ
ใช่
ตรงนี้มีปะอะลองเดินดูก่อน
อ่ะลองเดินหมายถึงตรงไปใช่ไหม
เออ เออตรงไปอะ หมดทุกที่
สงสัยน่าจะขายดีน่าจะเป็นแบบสิ่ง
ไม่มันจะมีคอนไง
อ๋อ
เดือนหน้าเออ
คนก็เลยแบบว่าอุ๊ยเสื้อนี้สวยเนาะ สงสัยฉันจะได้เสื้อผ้าที่ร้านแถวๆนี้อีกแล้วแน่เลย
กูว่าได้ชัวร์นี่เปล่า แต่ขอดูก่อน
อ่ะแล้วแม่มีเรื่องอะไรอีกในปี สองพันยี่สิบสาม ที่แม่ว่าเป็นภารกิจที่สำเร็จแล้วในปีนี้
สุขภาพแย่ลงค่ะ
ปีนี้ จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นไงเนี่ยเล่าสิปีนี้เป็นไง
ก็ต้นปีก็มีเป็นผงเป็นผื่นแล้วเมษาว่าเป็นโควิดแล้วหลังจากโควิดก็คือเป็นผื่นหยุดจนตอนนี้ค่ะจะเป็นซึมเศร้าจ้ะ <laughs> เดี๋ยวขอถามหน่อยมีแท่งไฟเอลเซเว่น
เราคิดว่าหลังจากนี้จะเป็นไงคะปีใหม่แล้ว
คงต้องมารักษาค่ะ <laughs> เดี๋ยวกูถามพี่เขาก่อนสิ พี่ค่ะ แล้วมันจะมีเข้ามาอีกไหมอะพี่ ได้ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวหลังปีใหม่เดี๋ยวมาใหม่โอเคขอบคุณค่ะ หมดจ้ะ
หมดแล้ว
อืม
อด สงสัยวันนี้ไม่ได้นะคะ
มีเนี่ยแท่งไฟก็เซเว่นซึ่งกูซื้อมาสามสี่อันละ
อ๋อ ซื้อไปอีกสิ
อ่ะพักก่อนอีดอกเนาะกูจะไปบวกกับใคร
คนไทยก็มีนี่ดาราไทยก็มี
ตั้งเป้าไว้แล้วนะว่ากูจะทำอะไรบ้าง
อ่ะตั้งเป้าเรื่อง
ปีหน้ากูจะเก็บเงิน
ให้ได้
ให้ไม่รู้เก็บเงินอะ
เออ
ยังไงก็ให้เก็บเงินให้ได้ก่อนอะเออแล้วก็
เออ ซึ่งปีที่ผ่านมาเก็บได้เก็บยัง
โอ้เงินได้เยอะมากหมดกระเป๋าหมดเลยค่ะ อีดอก หมดหมดทุกอย่าง เงินเดือนแบบเดือนชนเดือน อืม แต่ว่าปีหน้าจะตั้งใจเก็บเงินนะคะเก็บ
โอเค
ตอนนี้กูก็เริ่มหยอดปุกแล้วค่ะสิบยี่สิบกูหยอดหมดค่ะ
เออ ตั้งเป้าไว้เลยเก็บเดือนละหนึ่งแสน
ตั้งมาไว้เลย โอ้ยอีดอกเงินเดือนไม่ถึงแสนเอาเงินเดือนละหนึ่งแสน
ฮะ
แต่ว่ากูมีอีกอย่างหนึ่งคือกูตั้งใจจะไปต่างประเทศสักหนึ่งประเทศซึ่งกูไม่เคยออกนอกประเทศไทยเลยเหมือนเข้าใจปะเครื่องบินเออในชีวิตในชีวิตนี้กูขึ้นเครื่องบินแค่ครั้งเดียวเอง
อ่ะ จริงปะเนี่ย คือตอนไหน
ไปเชียงใหม่ที่อีดอกนัดซื้อตั๋วเครื่องบินไว้ให้แล้วก็หนีไปต่างประเทศอื่นละค่ะแล้วก็คือไม่ทิ้งหลักของหลักฐานที่อะไรไว้ให้เลย อืม
ซึ่งกูหนีไปทำหน้า
หนีไปทำหน้าไงใช่ใช่อีมงอีเมลจองตั๋วเครื่องบงเครื่องบินไม่ทิ้งอะไรไว้ให้
ใช่ปะตอนนั้นปะ เออ
แล้วรอบนั้นก็คืออ่ะดีตอนขาไปเครื่องไม่ delay แต่ขากลับเครื่อง
อ่ะ
delay จ้ะ อีดอกแล้วกู
ส่งเมลมาที่กูแล้วกูไม่มีมือถืออีก
เออแล้วกูขึ้นเครื่องบินไม่เป็นทำไงอีมะปางอีโดกับปอยช่วยก็คือแบบคุยกันกับเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วพากูวิ่งผ่าน
เออ
gate ไปประมาณ โอ้โหอีดอก วิ่งไป gate เพื่อไปหาขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินเสร็จแล้วเครื่องบิน delay อีกแล้วก็เครื่องบินเจอไอ้นี่พายุฝนมึงเครื่องสั่นกูเอาแล้วกูคิดหน้าพ่อหน้าแม่แล้วถ้ากูจะตายขอกูตายสภาพดีๆหน่อยเขาจำกูได้กูคิดอย่างนี้ตอนนั้นอะ
เออ เฮียว่ะ
ไงว่ากูต้องไปประเทศอีกหนึ่งประเทศก่อน
เออมีประเทศในใจยัง
อาจจะเวีย ตอนนี้เหรอที่คิดไว้อะอยากไปอยากไปไต้หวันไปไต้หวันไปฮ่องกงไปญี่ปุ่นไปเวียดนามเอออาจจะได้สักประเทศนึงแล้วแหละ
เออ เออ อ่า
อืม แต่ต้องหลังโบนัสกูออกก่อนนะ
โอเคหลังเมษาเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ฝนจะไปประเทศไหนนะคะ
ใช่ ไม่งั้น
แท้แด้
ถ้าไม่มีกูจะทักไปถามอีกร้านหนึ่งที่กูเคยซื้อขายกันเป็นประจำอุ้ย
อ๋อ
อุ้ยอันนี้น่ารัก ต้นคริสต์มาส เหมือนไม่มีกูทักไปถาม
จะได้ไหม
กูทักไปถามก็ดีกว่า
ทักถามที่ไหน
ร้านใน ไอจี
ร้านประจำเหรอ
เออร้านประจำ search ก่อน
แล้ววันนี้นะจ๊ะ พี่ฝนมีของฝากปีใหม่มาให้ทุกคนดูส
ไม่ใช่ยาไม่ใช่ยานี่คือถุงโรงพยาบาล
ิ เปิดออกมาหน่อยมันคืออะไรพี่ฝน
มันคือคุกกี้
คุกกี้ไหนเอามาดูสิ
นี่
แท้แดอันนี้เขาเรียกว่าคุกกี้อะไร
คุกกี้ handmade ไงเพื่อนทำเพื่อนทำขายนี่ก็เลยแบบอุดหนุนเพื่อน
อ่าอันนี้ก็เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆจากพี่ฝนเดี๋ยวจะไปลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไงถ้าอร่อยเดี๋ยวค่อยสั่งต่อ
อืม อืม อันนี้เล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าที่เหลืออีนัทชอบไปขโมยของที่ห้อง
เฮียมาก <laughs> เดี๋ยวกลับไปชิมที่บ้านแล้วเดี๋ยวบอก อ่ะแม่อยากไปร้านไหนต่อ
เนี่ย ไปเดินเลาะๆแถวนู้นมะ
อ่ะไป
ถ้าเธอยังไม่มีใคร นี่นี่อันนี้ก็น่ารัก
เออน่ารักน่ารักกรุบกรุบ
เนี่ย เออ นี่ไง
ใส่ไปคอนได้
เออใส่ไปคอนได้ นี่
รองเท้าแบบว่าหลายทรงหลายไซส์เกาหลีเกาใจเวียดนามเวอร์
คู่นี้เออ นี่ไงมันเป็นรองเท้าที่แบบ
อ่า เฮ้ยนี่ก็น่ารักนะ
เออ
น่ารักน่ารักเอ็นดูเอ็นใจ
เนี่ยเอาไว้วันไหน ไปคอนแล้วยืนหลุมกูจะใส่นี้เห็นนะ ปกติก็สูง มั่นใจว่าสูง
ขาจะหักไหม
หักก็ช่างมันให้กูใส่ก่อน
ใส่ไปก่อน
ใส่ไปก่อน
ส้นหักค่อยว่ากัน
เอออ่ะเมื่อกี้พูดถึงว่ามึงมีแผนจะไปเที่ยวพรุ่งนี้นี่น่ะจะไปเที่ยวไหนคะเขาดาวที่ไหน
เออ ก็ เขาดาวไหนหรอก็เดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นจ้ะพรุ่งนี้เลยจะไปเดินเดินทางพรุ่งนี้ไป
อืม อ่า
สามสิบเอ็ดธันวาถึงวันที่ห้าถึงไทยวันที่หก
อ่า
พรุ่งนี้เดินทางเช้าไปสองเมืองไปเกียวโตแล้วก็โอซาก้าจ้ะ
อุ๊ย
ใช่
อย่าลืมใส่ชุดยูกะตะถ่ายรูปส่งมาให้กูดูด้วย
เหรอ
ใช่
ให้กูเดินไหวกับรองเท้าเกียร์ก่อนแม่ ถ้าเดินไหวเนาะ
ไม่ต้องใส่เกียร์ตีน ตีนเปล่า
เลย
<laughs>
เลยหนาวๆก็ตีนเปล่าเดินบนถนนนี้เลย
เออ อย่างนั้นแหละ
เลิศ อ่ะไปร้านไหนต่อแม่
ไปร้านไหนดีอะ
อยากไปร้านอ่ะแม่แม่รู้สึกว่าปีสองพันยี่สิบสามมีเรื่องอะไรที่แม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ผิดพลาดบ้าง
เอา เอาเงินโบนัสไปลง Top Spender สุดท้ายตุ๊บ
เอาขยายความหน่อย
คือ กูอะ ก็ชอบกูกูแบบชอบแบมแบมมากใช่ไหมมึงกูแล้วมันมีแบบเปิดรอบ fansign ใช่ป่ะ แต่ว่าให้ลง Top Spender กับกับไอที่แบบว่าเป็นสุ่มอ่ะใช่ป่ะพอกูรู้ดวงกูไม่มาสุ่มหรอกกูก็เลยใช้เงินแก้ปัญหาคราวนี้ก็ลง
อ่า
Top Spender เอาเงินซื้อบงซื้อบัมซื้อบัมซื้อบัมสุดท้ายตุ๊บ ไม่ได้
ไม่ได้เลย
หลุดโผเลยจ้ะ
เหรอ
นี่ดอก มาตุ๊บวันสุดท้าย
อ่า
อืม
สงสารเขานะ
ใช่ กูมาดีทุก week แล้ว สุดท้ายกูตุ๊บวันสุดท้าย วันที่แบบว่าปิดยอดอ่ะ
สภาพ
เออ กูมัวแต่ไปดูคอนเสิร์ตอยู่ กูลืมลงเพิ่ม
โอ้โห
อีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้ว มึงมีเป้าหมายอะไรไหมที่จะทำในปีใหม่เนี่ย
โหเป้าหมายเหรอ
เออ
ถ้าเป็นเรื่องการงานนะก็อยากจะทำงานให้แบบเป็นระบบมากขึ้นมีทีมมากขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้เป็นงานที่แบบว่า
อืมอืม อืม
manual มาก
เออ
เช่นเวลารับงานรีวิวอย่างเงี้ยก็คือทำเองคิดเองส่งบีฟส่งแบบ
เออ
breakdown ส่งอะไรเองหมดเลยทำเองคนเดียวแล้วก็รู้สึกว่างานบางทีแบบบางอันก็รู้สึกแบบ อาจจะไม่ได้แบบ quality อาจจะไม่ได้คุณภาพอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าพอทำคนเดียวอะมันมันยังไม่ถึงแบบบางทีก็
อืม
ลูกค้าอาจจะไม่รู้สึกว่าไม่คุ้มค่ากับการที่จ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เข้ามาช่วงหลังๆช่วงปลายปีอะก็ทำงานเป็นระบบมากขึ้นแต่ว่าก็อาจจะคิด
อืม อืม อืม
rate ที่แบบสูงขึ้นแต่ว่าได้งานที่ดีขึ้นก็รู้สึกว่าพอมีทีมทำแล้วมันก็แบบดีขึ้นเยอะ
อืม อืม
มากๆ เออแล้วก็แบบงานมี quality มีแบบคุณภาพมากขึ้นดีเยอะเลยแล้วก็ปีหน้าใช่ไหมก็ถ้าเป็นไปได้ผลงานการแสดง
อืม
คือจริงๆอะทุกคนก็รู้จักนัทเพราะว่านัทเล่นละครสั้นใน TikTok เนอะแต่ว่าความฝันสูงสุดของนัทจริงๆอะของการเป็นนักแสดงก็คืออยากเล่นภาพยนตร์
อื ม อืม
เออรู้สึกว่าถ้าได้เล่นภาพยนตร์อะจะเป็นผลงานที่รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็น จุดสูงสุดของการเป็นนักแสดงอืม
อืม
นั่นแหละปีหน้าก็คิดว่าถ้ามีโปรเจกต์อะไรดีๆที่เสนอมาก็พร้อมนะครับติดต่อเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าภาพยนตร์ก็คิดว่าภาพยนตร์น่ะก็อยากจะทำมากที่สุดของการเป็นอาชีพนักแสดง
อืม
อืม
แจ๋ว
ร้านน่ารักกรุบกริบเกาหลีเกาใจเวอร์
โห งั้นยังนะเดี๋ยวกูไปรอ งั้นกูรอถามอีกร้านหนึ่งก่อนที่กูซื้อประจำใน IG อ่ะ อีกสักเรื่องหนึ่งดีกว่ากูอยากรู้เรื่องแบบคนรอบตัวมึงที่ผ่านมาในปีเนี้ย
อ่า
มีแบบ มึงเจอคน ดีกับคนไม่ดีรูปแบบไหนบ้าง
โอ้ถ้าคนดีละกันก็เอาเป็นว่าเพื่อนสนิทใกล้ๆตัวที่แบบสนิทเพื่อนสนิทก็แบบว่าดีทุกคนให้กำลังใจทุกคน
อืม
แบบเพื่อนตั้งแต่แบบกลุ่มสมัยแบบแก๊งงูพิษก็คือทุกคนน่ารักยังเหมือนเดิมยังไงก็อย่างนั้นยังแบบว่า เออยังแบบคอยเป็นกำลังใจคอยแบบ support กันอยู่ตลอดเสมอเลยคนใกล้ตัวแล้วก็ เอ่อคนรักหรือว่าแบบครอบครัวคนรักแล้วก็ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็มีทั้งดีและไม่ดีแล้วกันเอางี้ดีกว่าแม้กระทั่งแบบว่าตอนที่แบบว่า เราอะไปร่วมงานกับคนอื่นๆด้วยคนหน้าใหม่ๆด้วยความที่ว่าทำงานในวงการอะมันจะเจอคนใหม่อยู่ทุกวันเจอทั้งทีมงานเจอทั้งนักแสดงเจอทั้งแบบทุกคนอะมันจะต้องแบบว่า
อืม
ทำความรู้จักใหม่ทุกวันอะมันก็จะเจอคนแบบหลากหลายรูปแบบหลากหลายนิสัยอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเจอคนดีหรือไม่ดีอะค่อนข้างที่จะปรับตัวแล้วก็โฟกัสกับ
อืม
อย่างเช่นว่าไปทำงานวันเนี้ยอาจจะเจอคนที่เรารู้สึกไม่ชอบหรือว่าทำงานด้วยแล้วรู้สึกไม่โอเคอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็ตัดไปตัดออกจากสมองแต่เราก็โฟกัสแค่เรื่องงานเออแค่เรื่องงานทำงานเสร็จก็จบแยกย้ายแค่นั้นแต่คนไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้คนเนี้ยเป็นเพื่อนได้แล้วแบบว่าไลฟ์สไตล์เหมือนกันแบบว่ามี
อืม อืม
mindset ที่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็สานสัมพันธ์ต่อทำความรู้จักเป็นเพื่อนกันต่อได้เออแค่นั้นเองคนที่
อืม
toxic ก็คือไม่ใส่ใจไม่จำเป็นแบบตัดทิ้งไปเลย แล้วก็เอาจริงๆอ่ะคนที่รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยโอเคอ่ะ
ดี
คนใกล้ตัวก็มีคนใกล้ตัวก็มีอาจจะเป็นแบบญาติพี่น้องหรืออะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นเป็นหรือเปล่าแต่บ้านนั้นก็ก็คือมีเหมือนกันเออบางทีก็รู้สึกว่าในช่วงที่แบบว่าคับขันช่วงที่แบบว่าแบบฉุกเฉินอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าญาติพี่น้องคนไหนคือแบบ
อืม อืม อืม
คือคนเนี้ยที่แบบว่าเออเราจะฝากฝังกับเขาได้แล้วคนไหนที่แบบว่าเออ ไม่ไม่ได้จะสนใจ เราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอืมแค่นั้นก็คือโฟกัสแล้วก็เลือกคบกับคนที่ดีแล้วก็คนที่เรารักเขาแล้วเขารักเราแค่นั้นเอง
เลิศ
รวมถึงพี่ฝนด้วยค่ะ
รู้สึกสวยอีดอก
สวยๆเรื่องดีเรื่องเหี้ยผ่านด้วยมากันหมด
อืม <laughs> มึงก็อยู่กับกูมาทุกเรื่องราวจริงๆนะเหี้ย
จริงค่ะ
แล้วก็เป็นคนแรกๆด้วยที่รู้เรื่องกูเกือบทุกอย่าง
เออ
อืม
ถึงจะช่วยอะไรได้ไม่ค่อยได้บ้างเออก็พอจะรับฟังเออแล้วมาเหอะรับฟังได้
เออ ดี
อะไรที่ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือช่วยเหลือไม่ได้ก็บอกเอออันนี้กูไม่ไหวนะอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป
เลิศ
ค่ะ
แต่มึงเป็นอย่างนั้นจริงๆกู love มึง อ่าอ่าอ่าอีดอก
เป็นไงเสื้อสีม่วงตัวนั้นมันเป็นยังไงไหนแม่พูดสิ
เออ แต่ ฮะ
พูดมาสิสีม่วงตัวนั้นลายดอกอะ
มึง มึงมันมึงเข้าใจป่ะว่ามันเหมือนแบบ คนรวยที่อยู่ต่างจังหวัดที่เขาชอบแต่งตัวแบบนั้นอะมันเทสมันเป็นประมาณนั้นอะเออเข้าใจป่ะ
เออเออ
เออแต่พอมาพอมาอยู่ในตัวมึงปั๊บอะ มันดูไม่คือไม่คืออีเดี๋ยวกูจะ
มันกลายเป็นอะไร มันกลายเป็นอย่างนั้นเลย
ไอ้เหี้ย กูก็พูดไม่ได้มึงเข้าใจป่ะว่าแต่แบบ คือมันดูแบบ
สกอยเหรอ หรือยังไงก็พูดมาเลยพูดมาตรงๆมา
งั้นยังดูดีกว่าเลยอีเด้อ
<laughs> เฮียว่า
เหี้ยอ่ะถึงร้านแล้วนี่ Matchbox
อ่ะมาต่อแม่สองพันยี่สิบสี่
อืม
เออ
ว่ามา สองพันยี่สิบสี่ทำไมจ๊ะ
น่ารักไหมน่ารัก
เออน่ารัก
แต่กูอะเป็นคนไม่ใส่เครื่องประดับเลย ไม่ใช่อะไรนะเชื่อหมอดู
อุ้ย
หมอดูไม่ให้ใส่เครื่องประดับที่เป็นโลหะ
อุ้ยนี่ ลายต้นคริสต์มาส
เออน่ารักน่ารัก
เออ มันไม่มีแบบข้อเท้าบ้างหรอกูอยากใส่ข้อเท้าอ่ะ
ร้านเมื่อกี้ไม่ อันนี้คือสไตล์ที่แม่ชอบใส่เหรอ
เปล่ากูก็เดินดูไปทั่ว
เออเหรอ
เออ
ปกติแล้วซื้อเสื้อผ้าร้านไหนบ่อยสุด
ช่วงนี้เหรอ
เออ
เอช แอนด์ เอ็ม
เออ
Pomelo
เออ
เออเพราะว่ามันมีไซส์ คุณน้ำหนักขึ้นเยอะ
เกิดจาก
แดก
แล้วอยากจะบอกอะไรกับคนที่บอกว่าอุ๊ยทำไมช่วงนี้อ้วนจัง
จะไปกังวลทำไมถ้ามีความสุขกับการกินก็กินกินไปเถอะนี่ดอก
เออ หรอ
จริง อ่ะมึงไม่กินตอนมีชีวิตอยู่มึงจะไปกินตอนไหนตายไปก็ไม่ได้กินต่อให้เขาเอามาวางในถ้วยสามถ้วยให้มึงมึงก็ไม่ได้กิน
เออเออ เออ แล้วเป็นไงเวลาเวลาไปเจอญาติๆแล้วบอกว่าอุ๊ยช่วงนี้อ้วนขึ้นนะ หรือแม้กระทั่งคนรอบตัว
ก็ ก็กินไง
เออ
เออก็ทำงานมีตังค์ซื้อข้าวกินเนาะเออ
เออ แล้วคนพวกนั้นทำหน้าไง
ก็บอกว่ากินทำไมเยอะแยะเอาแล้วจะอยู่อดอดอยากอยากทำไมในเมื่อมีตังค์ซื้อข้าวกิน
เออ
เออ
ก็ฟาดไปเลยเนาะ
โอ้แล้วก็ไออีกอันหนึ่ง
เออ
ที่บอกว่า อายุก็เยอะแล้วทำไมไม่หาผัวหรือว่ามันแบบไม่มีลูกมีหลานให้ป้าให้น้าอุ้มสักที
เออ
ถ้าอยากได้ไหมไม่หากันเองอะ
เออเอา
กูก็บอกว่าเอ้าถ้าอยากได้ก็ทำกันเองก่อนสิ <laughs> กูพูดอย่างนี้เลย
เหตุผลหลายคนที่ไม่อยากกลับบ้าน
เป็นอย่างนี้แหละกูรำคาญ
เออ free size ที่แปลว่า
ไม่ free size กูใส่ไม่ได้
Free size ไม่มีอยู่จริง
ที่หลังมึงเขียนใส่เลย S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล อย่างงี้มึงมาบอก
เออ
free size
เออ โถ ไม่รู้จะโทษใคร โทษมึงหรือโทษแบรนด์ดี
โทษ โทษ โทษกู <laughs> โทษกูค่ะ ตัวใหญ่เองค่ะ อุ๊สีม่วงไหม
เลือกไปค่ะ
ร้อน
ไปค่ะ ไปไหนต่อ
ไปไหนก่อนดีไปสยามเซ็นไหมหรือ ไปสยามเซ็นก่อนดีกว่าเพราะยังไงพารากอนก็ไม่หนีกูไปไหน
เออ
วันนี้กูต้องได้ลิป วาย เอส แอล อีกหนึ่งแท่ง
เออ
เราจะเข้าทางนี้หรือจะเข้าทางโน้นเข้าทางนี้แหละ อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแม่จะทำอะไร
ถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอคะ รีบไปขึ้นเงิน <laughs> แล้วก็เอาเช็คไปขึ้น
เราจะไปซื้ออะไรต่อ
ซื้อบ้าน
ซื้อบ้านพอไหม
ไม่พอ
<laughs> ซื้อรถ
ซื้อรถพอ
เออ
ซื้อกระบะให้พ่อคันหนึ่ง
เออ
ได้ <laughs> เอออย่าลืมเอาอันนี้ลง
เหมือนปลาบูเลยแม่
นี่ คุณค่ะ อุ๊ย
รวยไหม อันนี้คือสีไหน
สีนะสีคุณพี่นั่นแหละ
สีกลางอะเหรอ
เออ อุ๊ย
ช่ำ เออดิมึงทาปุ๊บเหมือนปากคุณซีดไปเลยอะ
เฮ้ย
เออทาให้เต็มปาก ปากบนด้วย ปากดีก็ทาได้ค่ะ
ไม่ต้องทาก็ปากดีอยู่แล้ว
พี่ฝนจ๋า อวยพรปีใหม่หน่อยจ้า
ได้จ้ะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ทุกคนนะคะ ปีใหม่ปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ทำบุญตั้งแต่ต้นปีแก้ปีชงกันด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ก็ปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเลย ไปมูอะไรไว้ที่ไหนก็ขอให้ได้ ขอให้ปังทุกเรื่องเงินเข้างานเข้ารัวๆ ความรักรุ่งเรืองการงานสดใส สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะจ๊ะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะทุกคน รอดูคอนเทนต์ใหม่ๆได้เลยในปีนี้จ้ะ